เฮ้ย ไม่แต่ตอนนี้มันไม่ได้ไล่ผมแล้วนะมันไม่ได้ไล่ผมแล้วนะแต่เสียงอยู่ใกล้ผม
เสียงมันอยู่ใกล้ผมเหมือนกันนะเอ้ยมันหายไปแล้วเสียงเริ่มหายไปแล้ว
อ้าวอยู่นี่เหรออ้าว
เฮ้ยเหี้ยตกใจโอ้ ยผมสะดุ้งเลยพี่ต้น
มันไม่กระทืบไม้ด้วยไอ้ตัวเนี้ย
ไม่พังไม้ซะด้วย
เออ
มีฮิวไว้ด้วยฮิวไหม
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เอาเด
ลุมเลยไหมเครื่องเนี้ยเอา
มันจะ
ทืบแล้วเหรอ
มันจะสับวิน
เอาอันนี้ อ้อมออกอันนี้ไปปั่น
มันมาหาวินมาหาวินมาหาวินมันไล่วินอยู่มันไล่วินอยู่
ซอมบี้โอ้ยซอมบี้เต็มเลยอ่ะ
เออขอแบบสักระยะ
โอ้ยไม่ทันไม่ทันแน่ตายตายกูตายกูตายกูตาย
เออถือว่าถ่วงเวลาได้ดี
เออ ดีแล้วทำดี
ทำดีมาก ทำดีแล้วคาเคชิ
มันวิ่งโคตรเร็วเลย
ทำต่อไปจงทำดี จงทำดี เอออู้อ่ะข้างหน้าเลยดีกว่า
โอ้ย
โอ้ยเมซี่แม่งวิ่งโคตรน่ากลัวเลยโอ้ย
รู้สึกปั่นช้าจัง
สองหนึ่งบอก
เฮ้ยมันเจอมันเจอ
เฮ้ยมัน
อโลทำ
มันเจอมันเจอมันเจอ
เจอ thank you มุย
เออ
thank you มุย
บอลโล่
ไอ้ยมันกลับไปหามันกลับไปหาวิน
เอ้ยไม่โดนวินไม่โดนวินยังไม่โดน
วินมีบอลโล่นะอย่าลืม
โอเค
ก่อนมันจะหมด
บอลโล่ต้องโดนทีนึง
มันไล่วินต่อ
บอลวินหมดแล้ว
เออมันไล่วินมันไล่วินมันไล่วิน
บอลวินหมดแล้วมึงเอาอะไรกูนักหนาเนี่ย
บอลโล่หมดแล้วยังวะ
หมดแล้วอ้า
เอา
เหี้ยวิจุกอยู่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 วิจุกนาน
วินอยู่ไหน
เออเนี่ยปั่นเครื่องสุดท้ายอยู่
มากวิจุกนาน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 มาก
เฮ้ย
ไหนวะ
มันอยู่หน้าประตูอะเครื่องเนี้ย ผมจะบอกว่าเดี๋ยวตอนเครื่องเนี้ย
โอ้
มุยมุยล้มไม้มุยล้มไม้มุยล้มไม่ทันแล้ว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 ล้มทันมั้ยทันมั้ยฮึบฮึบ
99ให้ผมไปช่วยผมมีอะดรีนาลีน มารอจุดเครื่องนี้หน่อย
ฟังพี่ฟังโอ้โหมาพี่ฟังขอโทษ
ไม่ทัน
เครื่องอยู่ไหนวะ
เครื่องอยู่หน้าประตู ถ้ามาเครื่องอ่ะ
อยู่แถวเครื่องอยู่แถวเครื่องไอ้วิน ชิบหายละ
วินไม่ได้ลากมาวินไม่ได้ลากมา
อ๋อผมเห็นมันแล้วผมเห็นมันแล้ว
วินไม่ได้ลากมาวินไม่ได้ลากมา
ถ้า
วินอยู่ไหนวะ
วินไม่ได้ลากมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้ววินออกมาทำไมอ่ะ
เอาวิน
วินถอยไปเลยเพราะวินเฟสสุดท้ายแล้ว
ไม่ทันแล้ว เฮ้ยมาถึงตอนแรกก็เจอนิมิสิตเลย
จะบอกว่าบิ๊กมันมาแน่มันไม่เล่นประตูแล้วหรอกมันมานี่แน่เดี๋ยวเราฮิวเฮลอะไรกัน
มาผมมีฮิวเร็วนะจะหมดแล้วด้วย พีเตอร์หยุดพีเตอร์หยุด
ยังหลงอยู่วินวิ่งไปเลยนะเดี๋ยวผมให้มันตามผม
หรือไม่ก็ใต้โรงเรียน
เฮ้ยคนฮิวด้วยว่ะ
เอ้ยพี่ต้นฮิวผมหน่อยนิดนึงอีกนิดนึง
นี่ไม่มันตามผมแล้ว
เอาเหรอโอเคโอ๊ยมันตีอะไร
เฮ้ย
โอ้ยชิบหายละ
ผมว่า ผีเกรียนปะเนี่ย ผีปั๊มปะเนี่ยมันตีอะไรของมันวะ
เฮ้ย มันไม่เห็นวินไอ้ยี่กูรอดเฉยเลย
สองเครื่องอยู่
เฮ้ยวินได้วงแหวนแล้วเย้
บ้านชั้นเดียวหลังใหญ่ๆอ่ะ
วินแทงได้วินแทงได้แต่ว่ามุยต้องไอ้นี่มุยต้องมาอุ้ม
ผมมีแทงหลัง
บุยพร้อมยังอ่ะ
มันช็อตมุยเนี่ย
เนี่ยวินอยู่ข้างมันเลยเนี่ยวินครับเข้ามุ
พร้อม
ก็ต้องยิงหลอกกันหน่อยนะอ่ะเข้าปะมุยมา
ยเข้า
จะโดนดึงหลังไหมเนี่ย
เออ
เออไป
เออ
ไว้ให้มัน
วาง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 
ไปเปิดประตู
ประตูไปเลยไปเลยพี่ต้น
เฮ้ยมันจะเอาต้นให้ได้เลยว่ะ
มันจะเอาพี่ต้นมันจะเอาพี่ต้นให้ได้
มันจะเอาต้นให้ได้เลยว่ะ
ใช่มันจะเอาพี่ต้นให้ได้ไปวินแทงเองวินแทงเองเปิดเลยพี่เปิดเลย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 ไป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 
มันจะเอาต้นให้ได้เลยว่ะ
รอดแล้วล่ะ
เอ้ยมันเอามุยมันเอามุยมันเอามุยเอ้า
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ไม่ อันนี้หลอนอันนี้หลอน
เอามันเดิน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  มุยมุยไปเลยมุยไปเลย
นี่อยู่ประตูแล้ว
ไปเลยออกเลย
โอเค
สวัสดีครับพี่วิสวัสดีครับ